พี่น้องครับเมื่อกี้ครับนี่มาถึงการพากันมาเก็บภาพบรรยากาศตะเวนขึ้นในการเล่นน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำเย็นแบบสดชื่นเลยพี่น้องนี่น้องตะลิวบินทีแรกบุอยากลงครับ
อืม
ลงไปแล้วบุอยากขึ้นบัดนี้พี่น้อง มันเพลินพี่น้องเอ้ยฟินเดี๋ยวเรามากินข้าวกาแฟมาม่าอะไรกับเมนูเด็ดครับที่ตลาด ลานดอกจานพี่น้องเอ้ยนี่ครับดิ่งพระจุธาครับเขียดโมตากแห้งซึ่งเป็นเมนูโปรดของยูไอเฟซบุ๊ก เพจ
ตะหลิวบิน
ไปแซงได้ง่ายแล้วครับพี่น้องนี่เพิ่นมักกินเขียดน้อยนะนี่กินบ่ นี่พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยเมนูแซ่บครับ
ปิ้งปลา ปิ้งปลาย่อน
ส่วนเบาตือพี่น้องเอ้ยมักแห้งนี่ปิ้งปลายอนแดดเดียวครับมาเลยครับมากินด้วยกันครับ
ปิ้งปลาย่อน
แซ่บครับแซ่บนี่
ปิ้งปลาย่อน
ดิ่งพระสุธา เบาตือครับเขียดเมียไข่
แม่นบ่
เมียนแล้วครับ โอ้ยดิ
เบิ่ง
นี่เอาใส่มาม่าพร้อมครับ <laughs> อืม
ครับพี่น้อง
สวยในความมืด
อืมมืดๆนิดหน่อยครับหลิวมาก อืมกิน กินจะเสียยังไงได้วะนี่
หิว
หิว
เดี๋ยว โอ้ ปลานี่
อืมหอยหลายแฮะ
เอาอยู่นั่นแหละไอ้เอาตัวใหญ่ไอ้เอาตัวน้อยให้เจ้าไอ้กินตัวใหญ่ นี่ครับพี่น้อง ปลา
เอาใส่อันนี้อร่อยนะ
เอาไหมหรือว่าปลาอีกไหม
มากค่ะปะ
พี่น้องปลานี่
มักเขีย
ฮะ
เรามักเขีย
จ้า
ลาว
อืม โอ้ยปลาย้อนแซ่บขนาดนั้น
มัน ปลาย้อนก็มาทางหน้าพี่น้อง
กินกันมาม่า เข้ากันดีนะ
เอาเลยเรียบร้อย ทำการแสดงแบบ
นะครับ ข้าวเช้าข้าวเช้า
อาหารเช้า
ก็บุเข้าละ สาย
อืม อาหารสาย
แม่สายบอก
หืม
ถ้าแม่สายหรือไง
กับพ่อมาแหละ หันแม่สาย
แม่สายครับเชียงรายบุแล้ว
อืม ว่า นึกว่าแม่สายกับพ่อต้องมา
ต้องลูกสาย ลูกไปโรงเรียน
อยากจะบอก เธอเอาใจช่วยฉันหน่อย
เตะเตะ เห็นเครียดนะคาไม้เลยฮะแบบร่างกายเลยนะ
น้ำ
กินก่อนในการเลย
หืม
มันปุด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 เลย
ทางปากดีละ ขามันเนี่ย กรอบขนาด เกลียดอย่างเกลียดก็ไอ้ก็
หืม
เกลียดอย่างก็
สุดโม่
เขียดโม่เนาะ
อืม
บ้านเราเออเขียดโม่ฝรั่งเลยจ้ะ
เขียดกี่คุย
ฝรั่งเลยจ้ะ
ฟักโม่ <laughs> ฝรั่งมันบ่มีเขียดนะมีแต่กบ <laughs> สมอสมอฟอก